เห็นกันแล้วใช่ไหมครับต้นคลิปเป็นไงบ้างฮะ เท่ไหมภาพที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นภาพ ทรีดี Photo ที่เขากำลังฮิตอยู่ใน TikTok ตอนนี้นะครับแล้วก็ทั้งใน Reel เองของ Instagram เนี่ยก็ฮิตเหมือนกัน แล้ววันนี้นะครับเจก็จะมาสอนทำภาพแบบนี้กันครับ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยก็คือมันใช้ Photoshop เออแล้วก็ใช้ทั้ง Premiere อะไรอย่างเงี้ย Premiere Pro นะครับแต่คลิปนี้เราใช้อันแค่มือถือเครื่องเดียวแล้วก็แอปพลิเคชันแอปเดียว แล้วก็แตะแค่ครั้งเดียวด้วย มันก็ไม่เชิงว่าแตะครั้งเดียวอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นการแค่แบบว่ากดปุ๊บได้เลย เราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับจะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันนั้นก่อนนะครับ ไปที่ App Store ของเราหรือว่า Google Store ของเรานะครับ ค้นหาคำว่า CapCut Application CapCut มีทั้ง Android แล้วก็ทั้ง iOS พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เปิดที่ Open นะครับ เสร็จแล้วเราไปกันที่ New Project หรือว่าสร้างโปรเจกต์ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วเราก็หารูปที่เราอยากจะทำเป็นภาพ three D Photo นะครับ จะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกัน อ่ะ เต็มตัว ที่ขอแนะนำนะครับว่ารูปที่เราจะเอามาทำเป็น three D Photo เนี่ยให้เห็นหน้าตัวเองชัดๆนะครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะจับหน้าจับตาหูจมูกปากเราเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆเลย แยกออกมาได้ไงก็ไม่รู้นะ เราก็แตะไปที่รูปภาพของเรา หาคำว่า Style นะครับ เลือกไปที่ Style เสร็จแล้วนี่เห็นไหม three D Zoom กดแป๊บ เราโหลด เสร็จแล้วนี่เห็นไหม ได้แล้ว จบ ง่ายไหมโคตรง่าย การทำภาพ three D Zoom แบบนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แต่มันจะไปยากตรงที่ว่าการเล่าเรื่องของวิดีโอที่เราอยากจะเอาภาพพวกนี้เนี่ยมานำเสนอมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือทั้ง transition เอง หรือจะเป็นการตัดภาพพร้อมเพลงเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อยู่ที่การเล่าเรื่องของเรา แล้วก็อยู่ที่การตัดต่อของเราว่ามันจะให้มันเป็นแบบชับๆๆเลย หรือว่าเออทำให้คนว้าวยังไงนะครับ ก็อันเนี้ยก็ต้องไปดีไซน์เอาเองนะครับหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ Subscribe นะครับ ถ้ายังไม่ได้กดเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเจอย่าเพิ่งปิดคลิป Subscribe ก่อน Subscribe หรือยังกด Subscribe ก่อนนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเจนะครับ ที่จะมีอย่างนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับ ช่องนี้ไม่ได้มีแต่สปอนเซอร์อย่างเดียวนะครับ มีคลิปคลิปทั่วไปก็มี วันนี้ไปแล้วครับวันเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย